ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับที่เบอร์โทรเดียวกันนะพี่นะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับอ่าแล้วก็มาเริ่มรายการที่หนึ่งกันนะครับ รายการแรกนะครับเป็นภาพถ่ายนะครับของหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะพี่นะเลี่ยมเก่านะครับอ่าเลี่ยมเก่าจับขอบทองแดงโบราณโบราณนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นภาพถ่ายอัดกระจกนะครับอ่าสภาพเก่าเก็บบ้านๆเลยนะครับนี่แล้วดูนะครับ อ่าภาพสีขาวดำเดิมๆนะครับเห็นไหม นี่นะครับสวยๆนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่สำหรับภาพหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับบานนี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปัน เอฟ ซี ครับเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะขอแปดร้อยบาทนะครับเก่าๆ เดิมๆเลยนะพี่นะเป็นภาพหนังไก่นะครับเก่าสวยสมบูรณ์นะครับ แปดร้อยบาทรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมา รายการที่สองนะครับรายการที่สองเนี่ยก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับปีสองห้าสามศูนย์นะครับเป็นเหรียญปั๊ม ของรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะวัดช้างให้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญกระโดดบาทนะพี่นะเหรียญกระโดดบาทเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับลมดำ สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับหลังยันคมๆนะครับนี่ดูตัวตัดนะครับ ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับพระสวย นะพี่นะพระสวยนานๆเจอนะครับเห็นไหม ยันเยินคมชัดนะครับเห็นไหม ดูนะครับนี่จมูกจมูกโด่งๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ กระโดดบาทนะครับของหลวงปู่ดู ปีสองห้าสามศูนย์นะครับวัดสแกนะครับเหรียญสวยๆเหรียญเล็กๆนะครับกำลังน่ารักเลยเหรียญนี้แบ่งปัน เอฟ ซี เอา ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายการที่สองนะครับก็วันนี้เนี่ยจะเป็นทางพระเหรียญเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับจะเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับวัดปริวาสนะครับอันนี้เป็นเสือปั๊มนะครับ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงแล้วอยู่ในเลี่ยมเก่าๆวินเทจนะครับแบบนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าเป็นรุ่นไหนนะครับจะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้าเนี่ยอันนี้ผมไม่มีความรู้เลยนะแต่ดูเนี่ยรู้ว่าเป็นเสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับกรุงเทพมหานครนะพี่นะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับนานๆจะเจอนะครับนี่ ดูนะครับความเก่านะครับเก่าแต่แบบว่าพระเนี่ยสมบูรณ์นะครับตัวนี้แบ่งปัน เอฟ ซี ครับเอาห้าร้อยบาทนะครับสำหรับ เสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับไม่ทราบรุ่นนะพี่นะไม่ทราบรุ่น อ่าต่อมารายการที่ สี่นะครับเป็นภาพถ่ายนะครับของ หลวงพ่อเท่านะครับวัด วัดอะไรนะ วัดค้างคาวนะครับจังหวัดชัยนาทนะพี่นะเป็นภาพถ่าย ผมได้มาคู่กับ ภาพถ่ายหลวงพ่อปานนะวัดบางนมโคนะพี่นะแต่อันนี้เนี่ยเป็นภาพถ่ายของ เกจินะครับเมืองชัยนาทนะครับก็เป็นของหลวงพ่อเท่านะวัดค้างคาว ภาพถ่ายเก่าๆนะครับ อันนี้เนี่ยเขาน่าจะไปเลี่ยมตั้งแต่แบบสมัยโบราณโบราณเลยนะพี่นะเห็นไหมยังเดิมยังสวยอยู่นะครับราคาเนี่ยผมแบ่งปันนะครับเอาแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับเอาแปดร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะรายการที่สี่นะครับอ่าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องรอคลิปจบ ต่อมารายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับกะไหลทอง สวยสมบูรณ์นะครับเป็นเหรียญปีสองสี่แปดสองนะครับนี่ เดิมๆแบบนี้นะครับตัวอักขระร่องรอยลายยันต์ต่างๆเนี่ยคมชัดนะครับดูขอบเหรียญปิ้นตั้งเหมือนขอบกระด้งเลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญนี้นะครับนี่เห็นไหมดูขอบกระบอกนะครับ ดูขอบกระบอกนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับแล้วดู ใบหน้าใบตานะครับเห็นไหมสวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับเห็นไหมสองสี่แปดสองนะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับองค์นี้เนี่ยขอแบ่งปัน พี่ๆ เอฟ ซี ครับเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทอ่าสวยๆนะนานๆเจอนะรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกนะครับ รายการที่หกเนี่ยเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงปู่ทวดนะครับหลังเตารีดปีศูนย์ห้านะครับ องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะพี่นะศูนย์ห้าสวยๆเลยนะครับ หลังเตารีดนะพี่นะ หล่อได้สมบูรณ์นะครับเดิมๆเลยพี่ ดูกระแสโลหะนะครับเห็นไหมรอยหลุมกวดหลุมแร่นะครับ เดิมแบบนี้สวยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแบ่งปัน พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆเลยนะครับมีขี้บงขี้เบ้านะครับเห็นไหมรอยหลุมกวดหลุมแร่นะครับขอแบ่งปัน เอฟ ซี ครับองค์นี้เอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ อ่าเตารีดศูนย์ห้านะครับ สวยมากพิมพ์เพิ่มคมชัดถูกต้องชัดเจนนะครับ ตะไบหยาบๆเลยนะครับพี่หกร้อยบาทนะครับรายการที่หก ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับจะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเนื้อนวะโลหะนะพี่นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ นี่ออกวัดแจ้งนอกนะครับอ่าแล้วเหรียญนี้พิเศษคือเหรียญเนื้อนวะนะครับ ดูเหรียญนะพี่นะเดิมๆนะครับเหรียญเดิมๆนี่ หูเหรียญนะครับ นะด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับเหรียญนี้ขอแบ่งปัน เอฟ ซี ครับเอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธนะครับเนื้อนวโลหะปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่แปดนะครับเป็นตะกรุดมงคลโสรสนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่วัดสะพานสูงนะครับอ่าอันนี้เป็นตะกรุดเนื้อเงินนะครับ นี่รอยจานชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ รอยจานชัดเจนแบบนี้เลยครับเห็นไหมเดิมๆนะครับ แล้วดูนะพี่นะแล้วดูนะเห็นไหม นี่ลักเก่าแบบแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ลักเก่าแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่เห็นไหม ลักแดงๆนะครับเป็นลักโบราณร้อยปีนะครับสำหรับตะกรุดนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับเขาเรียกว่าตะกรุดมงคลโสรสนะครับดอกนี้เนื้อเงินเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการที่แปดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับไม่แพง ต่อมา รายการที่เก้านะครับจะเป็นรูปหล่อนะครับของ หลวงพ่อเพชรนะครับพิมพ์มือกำนะครับอันนี้หล่อโบราณสองสี่แปดสองนะครับ เนื้อโลหะทองผสมนะครับพระสภาพผ่านการใช้นะครับด้านหลังเป็นหลังยันตะแกรงแล้วก็ตัวอุนะครับเดิมๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ มีรอยประกบข้างแบบนี้นะครับถือว่าสวยๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับนี่ ขอแบ่งปันนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับองค์นี้นะพี่นะเอาไป สี่ร้อยบาทนะครับหลวง พ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงนะพี่นะสองสี่แปดสองพิมพ์มือกำนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับพี่รายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบนะครับจะเป็นเหรียญ พระพุทธโสธรนะครับ สองสี่หกศูนย์นะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญตัวตัดเนี่ยเป็นตัวตัดยุคเก่านะครับขอบข้างเลื่อย เหรียญนี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ ห้าขอห้าร้อยบาท เหรียญเดิมเหรียญสวยยันคมชัดนะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้นะพี่นะแล้วดูขอบข้างนะครับเห็นไหม เป็นตัวตัดยุคเก่านะครับขอบข้างเลื่อยแบบนี้เลยนะครับ ใบหน้าใบตานะครับตัวหนังสือคมชัดเป็นสันเป็นแท่งนะครับ นานๆเจอเราจะได้พระสวยนะครับนานๆเราจะได้พระสวยแบบนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบนะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อพรหมพิมพ์เขากว้างหลังเข็มกัดนะครับวันนี้เป็นเนื้อทองระฆังนะครับปั๊มมานะครับแล้วก็มาเชื่อมเอ่อเข็มกัดติดเข้าไปทีหลังนะครับ อ่าพระเนี่ยสวยนะครับไม่ผ่านการใช้นะพี่นะไม่ผ่านการใช้แน่นอนองค์นี้หลังเข็มกัดนะครับ เดิมๆนะครับดูตัวซอกตัวหนังสือตัวยันต่างๆนะครับถือว่าสวยงามแล้วชัดเจนดีนะครับเห็นไหม อ่าเดิมๆแบบนี้เลยพี่ เดิมๆแบบนี้เลยครับนี่เห็นไหมดูหน้าดูตานะครับตัวยันต่างๆคมชัดพระเนี่ยมีมิตินะครับนี่ เนื้อทองระฆังนะครับ สวยมากๆนะครับเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท รายการที่สิบหนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองนะครับจะเป็นเหรียญ หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับเป็นเหรียญเปียกทองกรรมการนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบ สิบแปดนะครับเสมาแปดรอบนะครับ เลี่ยมพลาสติกสวยๆเลยพี่เหรียญนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับเปียกทองกรรมการนานๆเจอนะครับ นานๆเจอพระสวยแบบนี้นะครับก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี เนี่ยพลาดนะครับไม่อยากให้ เอฟ ซี เนี่ยพลาด เห็นไหม อ่ามาก่อนจัดก่อนนะครับไม่ต้องรอคลิปจบนะครับ พระสวยเดิมๆนะครับ พระสวยเดิมๆโค้ดเต็มๆแบบนี้เลยนะครับโค้ดเต็มๆแบบนี้นี่เห็นไหม จมูกจมูกโด่งๆนะครับสำหรับเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ อ่าขอแบ่งปัน เอฟ ซี สี่ร้อยบาทนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหเหรียญวาวๆนะพี่นึกว่าทองคำนะครับ นึกว่าทองคำนะครับพี่เอาสี่ร้อยบาทรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามนะครับจะเป็นเขี้ยวเสือนะครับหลวงพ่อปานนะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านหรือว่าวัดบางเฮียนะครับตัวนี้แกะจาก ซี่เขี้ยวเก่าๆนะครับแล้วดูนะครับพี่เห็นไหมความเก่าความช้ำนะครับเห็นไหม ถือว่าเดิมๆนะครับผิวพรรณแบบ เก่ามากนะครับผิวพรรณเนี้ยเก่ามากเลยพี่เห็นไหม เดิมแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้เลยพี่แล้วดูลวดที่เขาคล้องคอมาเนี่ยเก่าแบบ สนิมกินนะพี่เก่าแบบสนิมกินนะด้านใต้ฐานนะครับจะ เนี่ยมีจานยันกอหญ้านะครับแบบนี้นะครับสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเฮียหรือว่าวัดคลองด่านตัวนี้แบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญเยอะหน่อยนะครับก็ แบ่งปันกัน ทุกรายการนะครับอันนี้เป็นรายการที่สิบสี่หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับด้านหลังเป็นหลังพระปิดตานะครับ ตัวเหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเก่าเก็บนะครับ นี่นะครับ อ่าดูพวกขอบเขิบเหรียญเนี่ยคมคมชัดๆนะครับเห็นไหม ตัวอะตัวนะนะครับ ด้านหน้านะครับพระเนี่ยเออสภาพเก็บเก่าเลยนะครับนี่เห็นไหมดูเนื้อทองแดงและดูหูเหรียญนะครับ ดูขอบข้างนะครับเป็นขอบกระบอกนะครับ สวยงามชัดเจนอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะพี่นะขอห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่สิบห้านะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเนี่ยตุบตับเก่าๆเลยนะครับพระเกศเนี่ยทะลุซุ้มนะครับ พระเกศทะลุซุ้มแล้วดูเนื้อนะครับพี่เห็นไหม โอ้โหนะครับไม่รู้ว่า เนื้อเนี่ยแบบว่าจะจัดไปถึงไหนนะครับเห็นไหมเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะครับถือว่าสวยนะครับอันนี้เนี่ยมีคุณสมบัติถูกต้องตามตำรานะครับเนื้อแบบหนึกหนึกเลยพี่เนื้อหนึกหนึกพิมพ์สวยๆแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะครับเห็นไหมเดิมๆเลยนะครับแบ่งปันเช่าหากันนะครับเอาไป สี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้านะครับนานๆเจอนะครับนานๆเจอ ต่อมารายการที่สิบหกนะครับ จะเป็นเหรียญพระครูธรรมาสาธิตนะครับหรือว่าหลวงพ่อแม้นนะครับ วัดใหญ่โพหักสองสี่เก้าสี่นะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสภาพสวย นะครับเหรียญนี้สภาพสวยนะครับไม่สวยบอกสวยนะครับร้านเราไม่มี ไม่มีการโกหกลูกค้านะครับ สวยอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็พูดหยอกล้อกันให้ขำๆนะครับแก้เครียดนะครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดดูแบบว่าตอนง่วงนอนก็ จะได้ตื่นขึ้นมาแบบเอ้ยเออมีมงมีมุกนะครับสำหรับเหรียญวัดใหญ่โพหักสองสี่เก้าสี่เหรียญนี้เอาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบหกนะครับ มาก่อนจัดก่อนต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็น รูปหล่อนะครับพระกิ่งนะครับหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานาวานะปีสองพันห้าร้อยนะครับ องค์นี้เนี่ยหล่อโบราณนะครับพระวรรณโลหะดีมากนะครับมีรอยจานตัวอุนะครับบริเวณด้านหลังขององค์พระนะครับ แล้วดูการตกแต่งแทงตะไบนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ องค์พระเนี่ยหล่อโบราณนะครับหาให้ได้แบบนี้นะครับ หาให้ได้แบบนี้นะครับไอ้ผิวเกลี้ยงเกลี้ยงเกาเกามันมันวาวๆนะพี่ ไม่ต้องไปดูพี่ จบเลยนะครับแบบนั้นนี่จบเลยครับนี่ดูวันหน้าให้มันเหลืองอมเขียวตามซอกเนี่ยให้มีขี้บงขี้เบ้าแบบนี้นะครับ สำหรับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานาวานะพี่นะนี่ปีสองพันห้าร้อยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ เอฟ ซี ครับองค์นี้ นี่นะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท แล้วกลิ่นกลิ่นเนี่ยดังนะครับกลิ่นดังนะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับจะเป็นเหรียญพระครูพรหมจริยคุณนะครับอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเกจิจังหวัดไหนนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยัน เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ตัวอะนะพี่นะตัวอะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับเป็นอย่างสูงนะครับขอบข้างเหรียญเก่านะครับต้องเป็นขอบกระบอกนะครับ นี่ดูขอบขอบนี่เป็นขอบกระบอกหมดนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะครับสำหรับ พระครูพรหมจริยคุณนะครับขอแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับ เป็นพระอุปคุตเก่านะครับเนื้อสำริดนะครับพี่นานๆจะเจอนะพระสวยเก่าแบบนี้นะครับแล้วดูนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังยันนะครับในตัวนะครับหลังยันในตัวแบบนี้เนี่ยคือเขาจานมาตั้งแต่เป็นหุ่นเทียนเลยนะพี่นะ จานตั้งแต่เป็นหุ่นเทียนนะครับแล้วดูกระแสโลหะนะครับเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมองค์นี้เนี่ยผมเชียร์ ขาดใจเลยนะใครชอบนะจัดได้เลยนะครับใครชอบจัดได้เลยนะแล้วเนี่ยผมกว่าจะตื้อเจ้าของเก่ามาได้นะพี่นะเขาไม่ได้ขายง่ายๆนะครับเออไอไม่ต้องอะไรพี่ถ้าสมมุติว่ามีคนมาขอซื้อพระพี่นะอ่ะผมบอกว่าเนี่ยพี่สองร้อยได้ไหมพี่ขายไหมล่ะเออพระสภาพเนี้ย เออพี่องค์เนี้ยสองร้อยขายผมไหม เขาจะได้ตีหน้าบี้มานะพี่นะเขาจะได้ตีหน้ายูหน้าบี้มานะพี่นะอ่ะอันนี้ผมก็กว่าจะคุยกว่าจะพูดคุยหยอกแบบว่าหวาดล้อมมาได้นะพี่นะพี่ดูจากเนื้อเนี่ยเนื้อเก่ามากนะครับสำหรับอุปคุตองค์นี้นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ อุปคุตเนื้อสำริดเก่าๆเลยพี่จัดได้จัดนะองค์นี้ไม่มีผิดหวังนะครับไม่มีผิดหวัง รายการที่สิบเก้านะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่ ยี่สิบนะครับจะเป็นเหรียญนะครับของหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ อ่าเขาเรียกว่าเหรียญอายุหนึ่งร้อยหกปีนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ นี่ตัวเหรียญยังคมชัดเจนตามซอกผิวไฟแดงๆเลยนะครับ เอฟ ซี ดูด้านหน้านะครับเห็นไหม ดูเส้นพื้นนะครับมีเส้นสายฝนเส้นขนแมวนะครับ นี่แล้วดูโค้ดนะครับต่อคมชัดนะครับหน้าตาติดสวยเดิมนะครับสำหรับเหรียญนี้แบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรายการที่ยี่สิบนะครับมาก่อนปิดก่อนนะครับตามสโลแกนร้านเรานะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับไม่รู้ว่าโดนใจใครบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะครับหลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับเจริญพรล่างนะครับพร้อมเลี่ยมจับ ขอบเงินหนาๆแบบว่าเงินรถถังนะถ้าเลี่ยมทองเนี่ยผมบอกได้เลยนะเป็นบาทนะพี่นั่นเอง ด้านหลังมีโค้ด run number เป็นหมายเลขหกนะครับตอกเบิ้ลนะครับตอกสองทีนะครับ และดูพื้นเหรียญนะครับคมตึงตัวยันคมตึงนะครับ นี่นะครับถือว่าเหรียญนี้สวยนะครับ ถือว่าเหรียญนี้สวยเลยนะเป็นเจริญพรล่างนะครับหลวงปู่ทิมนะครับนี่มีโค้ดหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านใต้ขององค์พระนะครับหรือว่าจะเป็นนี่ พื้นเหรียญที่คมชัดเจนชัดตึงแบบนี้นะครับ เนื้อเงินเจริญพรล่างนะครับสวยสมบูรณ์มากนะครับ สวยสมบูรณ์มากเงินหนาๆแบบนี้เลยนะครับเอาไป สามพัน บาทนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดขอ สามพัน บาท ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับจะเป็นเหรียญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอันนี้เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะพี่นะ ที่ระลึกที่ได้ฉลองพระเดชพระคุณในงานราชมังคลาภิเษกนะครับรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งสองเจ็ดนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหรียญเงินเก่าแบบว่าแจกในงาน พิธีโบราณไหมพี่อันนี้ก็ไม่มีความรู้นะครับเพิ่งได้มาเหมือนกัน นะครับพี่เพิ่งได้มาเหมือนกันเนี่ยขอบข้างเนี่ยแบบนี้พี่ แล้วดูด้านหน้านะครับเห็นไหม อ่าเป็น รูปนะครับของเสด็จพ่อรอห้าทรงม้าอยู่นะครับ แล้วห่วงเนี่ยเขาเป็นห่วงเชื่อมนะครับเชื่อมแบบเชื่อมขวางนะพี่ เนี่ยขอบเป็นขอบกระบอกนะครับ เก่าเก็บเลยนะครับ เอฟ ซี ครับน่าจะเป็นเนื้อเงินนะหนักตึงเลยพี่เอาพันเดียวพี่เหรียญนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับไม่รู้หลุดราคาหรือเปล่า เอาพันเดียวพอนะครับพันเดียวพอรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญ พระปฏิมากรมงคลบพิตรศรีอยุธยานะครับด้านหลังนะครับเป็นหลังยันอุตัวใหญ่ๆนะครับพี่ด้านข้างนะครับเป็นตัวตัดขอบกระบอกนะครับ นี่นะครับพี่ถือว่าเป็นเหรียญตัดขอบกระบอกสวยๆนะครับเหรียญเก่าโบราณแล้วดูนะครับเห็นไหม หน้าตาของหลวงพ่อนะครับภาพพื้นเหรียญ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อทองแดงเก่าๆห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับห่วงเชื่อมเดิมๆไม่ถนัดมุมไหนนะครับทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับเอาห้าร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยห้าสิบบาทรายการที่ยี่สิบสามนะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะเป็นพระกิ่งปาวเรศนะครับเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับนี่แล้วดูนะครับ รอยตอก นะครับรอยจีวรนะครับเห็นไหม สวยนะครับอันนี้เป็นสินเก่านะครับพี่เป็นสินเก่า นี่การตอกตุ๊ดตู่การตกแต่งองค์พระนะครับเห็นไหมพี่ เดิมมากเลยนะครับองค์นี้เดิมมากเลยนะครับ สำหรับพระกิ่งปวเรศวัดประวรวรวิหารนะครับจัดสร้างเนี่ยจำนวนที่น้อยมากๆนะครับวันนี้โชคดีได้มาหนึ่งองค์นะครับ กริ่งดังนะพี่นะเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับกิ่งปวเรศเนื้อสำริดเก่าๆเลยนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะมี ทองคำเป็นส่วนผสมด้วยนะเนี่ยพี่ดูเลยเห็นไหมมันแก่ทองนะพี่ มันแก่ทองนะเนี่ย เอา เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่ ยี่สิบสี่นะครับ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ต่อมารายการที่ ยี่สิบห้า นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเนื้อนวะโลหะนะครับนี่เห็นไหม มณฑลทหารบกที่เจ็ดค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับเนื้อนวะโลหะสวยๆแบบนี้เลยนะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกผิวไฟแดงๆนะครับ อ่าผิวไฟแดงๆนะครับ นี่นะดูจีวรนะครับผิวๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ผิวๆเลย เดิมมากนะครับเหรียญเดิมมากนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเขมโกเนื้อนวะเหรียญนี้นะครับ ขอแบ่งปันกันเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทถือว่าถูกมากแล้วนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็น ปิดตานะครับหลวงปู่สุขนะครับปากของมะขามเฒ่านะครับปิดตาแจกแม่ครัวเนื้อตะกั่วเก่า องค์นี้ผิวพายเงินด้วยนะครับ ดูนะครับเห็นไหมตามซอกนะครับเห็นไหมผิวพายเงินขึ้นเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่สุขปากคลองนะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญอายุยืนนะครับของหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับเนื้อนวะโลหะเหมือนกันนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเป็นอายุยืนครึ่งองค์นะครับนี่ และดูตามซอกตัวหนังสือตัวยันต่างๆนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับอายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ เหรียญเดิมมากนะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับโอ้ ตกเลยพี่ขอโทษนะครับขอโทษ อ่าปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยดูหน้าดูตานะครับเห็นไหม สวยงามชัดเจนอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับหลวงปู่ศรีฉันทะสิรินะครับอายุยืนครึ่งองค์เนื้อนวะนะครับขอแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ ต่อมารายการที่ ยี่สิบแปดนะครับจะเป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้เนี่ยออกที่ กุกุพนมลอกนะครับกุพนมลอกนะครับเอาไป สี่ร้อยบาทรายการนี้สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับกรุวัดพนมลอกนะครับ นี่ที่เพิ่งแตกกุไปเมื่อปีที่แล้วนะครับพี่ ที่เพิ่งแตกกุไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถือว่า สวยเดิมๆเลยนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหมดู กระแสโลหะนะครับดูหน้าดูตานะครับเห็นไหม โอ้ตามซอกหลังหูต่างๆนะครับเดิมๆแบบนี้เลยพี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมนี่โอ้โหสวยงามนะครับสวยงามนะครับ ก็องค์นี้นะครับแบ่งปันสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมนะครับกุพนมลอกนะครับขอสี่ร้อย รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่ ยี่สิบเก้านะครับจะเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับอ่า นี่ น่าจะเขียนว่าเจ้าอาวาสวัดองค์เก่านะด้านหลังนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ สวยๆนะเป็นเหรียญรูปทรงเสมาจับขอบทองแดงเก่าโบราณแบบนี้นะครับ ท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับ เหรียญสภาพใช้นะครับมีคราบเหงื่อคราบใครติดตามซอกเหรียญนะครับ แล้วเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ครับขอเจ็ดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับ เล่นเป็น พระพุทธชินราชนะครับอินโดจีนสองสี่แปดห้านะครับ องค์นี้เลี่ยมเก่าวินเทจเปิดหน้าเปิดหลังนะพระเนื้อจัดนะครับ พิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับนี่เห็นไหม สวยงามนะครับตามซอกลึกๆเนี่ยเป็นคราบขี้เบ้าเลยนะครับ อ่าพระเนี่ยใช้มาเดิมๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมสวยๆเดิมๆเลยครับ สวยๆเดิมๆเลยครับนี่เห็นไหม ดูบัวดู สังกติต่างๆนะครับชัดเจนดีนะครับชัดเจนดี มีรอยหลุมกรวดหลุมแร่หลุมทรายนะครับ ก็ขอแบ่งปัน เอฟ ซี ครับสำหรับ ชินราชอินโดจีนองค์นี้นะครับเอาหกร้อยบาทนะครับเลี่ยมเก่าๆและดูด้านใต้ฐานเนี่ย ตะไบโบราณนะครับรายการที่สามสิบนะครับ ขอหกร้อยบาทนะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ